คะน้าเห็ดหอม ต้นใหญ่มากดู หืม อันนี้ไม่ได้แก่นะคะทุกคน ยังยังอ่อนอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขาอวบต้นใหญ่เท่านั้นเอง พาส่องดูข้างใน ไม่มีเพลี้ยมากวนนะคะ หมัดผักก็ไม่ค่อยมี เพราะว่าเรา รดน้ำชุ่มๆเปียกๆ อันนี้จะเป็น ผักชีนะคะ เอามาหยอดไว้ตอนนี้งอกละ พอเรา ตัดคะน้าหมดก็ผักชีก็เติบโตต่อค่ะ สะระแหน่ แตกใหญ่มาก แตกยอดเยอะมากค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ปลูกแค่ สี่ห้าต้นเองนะคะ สี่ห้ายอดที่เราปักชำเนาะ ตอนนี้คือเยอะมาก อันนี้ตัดไปหลายรอบแล้วนะคะ เพราะว่ายิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตก ยิ่งแตกเยอะ ยิ่งแตกยอดมาเยอะ ยอดใหญ่ๆสวยๆ เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้เพิ่งตัดไป ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องตัดอีกแล้วค่ะ สวยมาก ผักสลัดกรีนคอสของเรา กระถางนี้โดนแดดแค่ครึ่งวันนะคะ เที่ยงจนถึงบ่ายถึงค่ำค่ะ อันนี้ตัดไปกินแล้วสามต้นนะคะ ใบเขียว สดชื่นมาก รดน้ำให้ชุ่มๆค่ะ หมัดผักจะได้ไม่มากวน ช่วงนี้ระบาดหนักมากนะคะ ด้วงหมัดผัก นี่ก็เป็นสะระแหน่อีกกระถาง กำลังงามเหมือนกัน แตกยอดเยอะมาก กินกับลาบเนาะ หอมมากเลยค่ะ เอามือแตะๆกลิ่นฟุ้งเลยหอมมาก